ที่โลกครับพามาชมแม่แรงในสมัยก่อนนะครับเนี่ย ครับเนี่ยรูปร่างเป็นแบบนี้ครับเนี่ยแปลกๆ
วันนี้ผู้พันไก่ก็จะพามาดูแม่แรงที่ได้มาใหม่ใช่ไหมคะผู้พัน
ใช่อันนี้ได้มาใหม่เลย
แม่แรงที่ใช้ยกรถในสมัยก่อน
แต่เป็นของเก่าของโบราณนะสมัยก่อน
ของเก่าของโบราณ
นี่
โอ้
มันสามารถยกขึ้นยกลงได้แต่มันก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วแม่แรงแบบนี้
ค่ะขอชมวิธีการทำงานหน่อยค่ะผู้พัน
เนี่ยถ้ามีอะไร
ว่ามันทำยังไง
ถ้ามีแรงกดมามันก็หมุนอย่างนี้อย่างนี้เรายกขึ้น
อ๋อคือต
ต้องมีแรงกด
้องมีแรงกดตรงนี้ใช่ไหมคะมันถึงจะหมุนได้แล้วถ้าเกิดไม่มีแรงกดแล้วคะผู้พันทำ
ตรงนี้ลงเนี่ย ใช่ มันก็ปีตามเรา
อ๋อปีตามรางก็ยกขึ้นยกลงไม่ได้ผู้พันช่วยยกขึ้นให้ดูหน่อยค่ะสมมติว่าเราจะยกรถขึ้นนะคะเราทำยังไง
ใช่ อัน นี้ยกขึ้นอันนี้ยกขึ้น เนี่ยยกแล้วเนี่ยอันนี้ยกแล้วเห็นไหมขึ้นไปแล้ว
ผู้พันทำไปเรื่อยๆนะคะเราจะถ่าย
อันนี้ขึ้นนะอันนี้ขึ้น
เดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆก่อนวิธีการยกขึ้นทุกคน
อันนี้ขึ้นอ้าว
ดูไปเรื่อยๆก่อนค่ะทุกคนนี่วิธีการยกขึ้นนะคะมันจะมีนี่อย่างนี้เลยทุกคนเนี่ยวิธีการทำงานเนี่ยค่ะ
ก็มีตัวซอกแซกเลยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้
สมัยก่อน นี่ค่ะเนี่ยเลื่อนได้เลยไอ้นี้ไม่หลุดใช่ไหมคะผู้พันในตัวเลื่อนเนี่ย
<laughs> ไม่หลุดไม่หลุด
อ๋อจะเลื่อนแบบยกเลื่อน
ยกขึ้นเรื่อยๆนี่ยกขึ้นแล้ว
ไหนทุกคน ดูมือเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
อ่า
ยกมือขึ้นเลยเห็นไหมคะยกมือขึ้นมันก็จะเลื่อนของมันเองอัตโนมัติเรื่อยๆนี่ค่ะนี่เห็นไหมคะทุกคนนี่นี่นี่ค่ะนี่ก็แสดงว่ารถ
อ่า อ่า
สมมติว่าตรงนี้เรียกว่าเป็นรถนะคะรถก็ยกขึ้นแล้วค่ะเนี่ยแม่แรงในสมัยก่อนทำจากเหล็กน้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะผู้พัน
เอาก็อันนี้ก็ประมาณ ก็พอประมาณนะโลเดียว
ประมาณ10 กิโลได้นะคะทุกคน นี่คือวิธีการยกรถขึ้นนะคะทุกคน
อันนี้ก็การขึ้น เขาจะได้ทั้งขึ้นทั้งลง
แต่ถ้าเป็นการยกรถลงล่ะคะผู้พัน
เวลาลงเขาก็ตอนนี้เปลี่ยนตรงนี้สลับหัว
อ๋อ ทุกคนแสดงว่าเวลายกรถขึ้นต้องเอานี้สลับไว้ฝั่งนี้
ขึ้น ใช่ยกนี้เวลาจะเอาลงก็ไป
เวลาจะเอายกรถลง
นี่อย่างนี้
ต้องหัวนี้นะคะ
ใช่เนี่ยแล้วก็หันไปงี้
อ๋อ
นี่ นี่มันก็จะลงละ
ทุกคน
นี่
ดู ดูไปเรื่อยๆค่ะทุกคนนี่แหละ คือวิธีการยกรถลงนะคะของแม่เหล็กในสมัยก่อนนะคะเอาแม่แรง
ไม่แรง
<laughs> ของแม่แรงในสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีแบบนี้แล้วเนาะ
เล็ก ไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีเป็นแบบอื่น
โอ้นี่ของเก่าหายากแล้วค่ะทุกคนนี่ผู้พันไก่เพิ่งได้มาค่ะ
นี่ก็เป็น
นำเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์นะคะตอนนี้พิพิธภัณฑ์อะไรคะ
พิพิธภัณฑ์พันไก่สะสมของโบราณครับ
พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะทุกคน
สะสมของโบราณพิษณุโลกครับผม
ที่นี่เรามีของโบราณให้ชมนับหมื่นชิ้นนะคะและเปิดให้เข้าชมฟรีค่ะนี่เลยทุกคนวิธีการยกรถนะคะด้วยแม่แรงในสมัยก่อนนะคะเขามีวิธีการทำแบบนี้นะคะทุกคนนี่เลยค่ะ นี่เลยก่อนที่ เราจะได้มาเนี่ยนะคะมันหมุนไม่ได้ใช่ไหมคะผู้พัน
ใช่ต้องมาทำความสะอาด
มันเป็นของเก่านะคะทุกคนมันก็หมุนไม่ได้ผู้พันไก่เขาบอกว่าต้องนำมา บำรุงรักษาใหม่ใช่ไหมเพื่อให้มันหมุนได้
ใช่
เนี่ยนะคะ นี่ทำมา2 วันแล้วค่ะทุกคนตอนนี้หมุนได้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะผู้พันไก่ฝากถึงพิพิธภัณฑ์หน่อยค่ะ
ครับพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกครับเปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันเสาร์ครับเวลา9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ